สวัสดีครับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มาอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมก็มาสอนเรื่องราวของ public speaking เนี่ยนะครับให้กับพวกพี่น้องที่เป็นคนทำงานนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นเสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ได้แต่งตัวใส่สูทดูนะครับแบบภูมิฐาน แต่ทุกคนก็กลับบ้านกันหมดแล้วนั่นเองนะครับเราก็มาเรียนกันเสาร์อาทิตย์แบบสนุกสนานชิลๆขำๆเพื่อที่เราจะได้ไปสู้ศึกกันต่อในวันจันทร์ถึงวันศุกร์กันต่อไปนะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็แต่งตัวกันแบบไฮโซนะครับหรูหรากันแล้วเสาร์อาทิตย์ก็แต่งตัวสบายๆเนาะแต่วันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราสอนกันเนี่ยนะครับ
Okay.
ก็คือจะเป็นเรื่องราวของ idioms for presentations นั่นเองเนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับวันนี้นะฮะเราก็มีตัวอย่างของสำนวนนะฮะที่ใช้กันบ่อยๆนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะที่เราก็ได้สอนนักเรียนของเรา แล้วก็อยากจะบอกว่าเราก็กำลังจะมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถมา on-site ที่ห้องเรียนของเราแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะมีออนไลน์เนี่ยนะครับที่กำลังจะเริ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วกับ Chris English Online Course of the Month เดือน July เดือนกรกฎาคมกับ Basic English for Work and Business แล้วแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่จะอยู่ในคอร์สของเราก็คือชุดสำนวนนะฮะที่เอาไปใช้ได้ในการสื่อสารเพื่อจะไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์การเขียนหรือการพูดนั่นเองครับ เรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ
Okay.
อย่างเช่นอันแรกนะครับ in a nutshell อยู่ในเปลือกถั่ว ก่อนอื่น idioms แปลว่าสำนวน แปลว่าชุดคำที่มีความหมายไม่ตรงกับความหมายจริงนะครับ so in a nutshell ในเปลือกถั่วไม่ใช่นะครับ แต่นี่จะแปลว่านี่คือเรื่องแบบที่สรุปมาแบบย่อๆนะฮะหรือสรุปแบบสั้นๆ มาให้ฟังจะมี in a nutshell หรือแม้กระทั่ง long story short นั่นเองนะครับ แล้วคุณก็เล่าไปว่าจะพูดอะไร สอนครับ off the top of my head อยู่บนหัวเรานะฮะไม่ใช่นะครับ ในภาษาอังกฤษ off the top of my head ก็แปลว่าเท่าที่นึกออกตอนนี้นะอ่านะครับ อันนี้ก็จะใช้บ่อยในเคสที่อะไรครับที่เราเหมือนกับ เอ๊ะเรายังนึกไม่ออกหรือว่าจำได้แค่นี้อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อันนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ โอ้สำนวนต่อไปนี่ก็ใช้ประจำนะครับ without further ado แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง เราเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับส่วนมากจะเป็นการพูดว่า without further ado let's begin เป็นต้นนั่นเองนะครับ ใน presentation หรือแม้กระทั่งในประชุมก็พูดกันบ่อยที่จริงแล้วพวกนี้เอาไปใช้ในการประชุมได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันดับที่ สี่ นะครับ tighten our belts ต้องรัดเข็มขัดกางเกงจะได้ไม่รั่วก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ tighten our belts ปรากฏว่าเหมือนกับสำนวนไทยครับ คือรัดเข็มขัดของเราเนี่ยนะครับ เพื่อประหยัดเงินประหยัดงบเนี่ยนะฮะแน่นอนนะครับ ก็จะใช้ถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องของช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องมีการรัดเข็มขัดประหยัดเงิน tighten our belts หมายเลขห้านะครับ อันนี้จะเห็นได้นะฮะในการพูดหรือในการเขียนเหมือนกันนะครับ give you a heads up หรือ keep you posted นะครับ ให้คุณโงหัวขึ้นมา หรือเราจะเก็บนะฮะการโพสต์ของคุณไว้ไม่ใช่เลยนะครับสองอันนี้จะแปลว่าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะฮะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเหมือนกับคุณคริสครับอะไรล่ะครับ หรือ keep you posted ก็คืออะไรครับ คือเหมือนส่งโปสการ์ดเพื่อไปอัปเดตว่าตัวเองอยู่ที่ไหนและเจออะไรและทำอะไรอยู่นั่นเองครับ give you a heads up keep you posted ก็คือเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ เอาง่ายๆก็เหมือนกับ I will inform you แหละแต่นะสำนวนก็เอาไว้ หนึ่ง เราจะได้ฟังเขารู้เรื่องอ่านออกรู้เรื่อง และ สอง คืออาจจะมีของไปใช้กับเขาได้บ้างนะครับ ต่อไปนะครับ on the other hand แน่นอนครับ on the other hand ก็คือ มองในอีกมุมหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็ใช้บ่อยนะ On the other hand ก็คืออยู่ในอีกมือหนึ่ง แต่ที่จริงแล้วแปลว่ามองอีกมุมหนึ่งอ่านะครับ On the other hand แล้วคุณก็เล่าไปครับว่าอีกมุมนึงที่ที่คุณอยากจะสื่อสารมันคืออะไรหมายเลขเจ็ดนะครับ get to the point หรือ cut to the chase อันนี้จะยิ่งยากตัดเข้าไปสู่การไล่ล่า เอ๊ะ ยังไงล่ะคะ get to the point นะครับ อันนี้ สอง ประโยคนี้หรือ สองสำนวนนี้ก็คือเข้าประเด็นได้แล้วนั่นเองนะครับ get to the point ใช่ไหมครับ get to the point นะฮะหรือ cut to the chase cut to the chase ก็คือเราเข้าเรื่องเลยดีกว่า เราเข้าประเด็นหลักเลยดีกว่าไหม ที่จริงเราจะแถมอีกอันนึงนะครับ ก็คือจะมี don't beat around the bush ก็แปลว่าอะไร อย่าไปอย่าไปตีหรืออย่าไปเดินอ้อมพุ่มไม้ แต่ที่จริงแล้ว don't beat around the bush ก็จะแปลว่าอย่าพูดอ้อมค้อม get to the point หรือ cut to the chase นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ out of control หรือ under control control ก็คือการควบคุมใช่ไหม ออกจากการควบคุมและอยู่ใต้การควบคุม อันนี้ไม่น่าจะยากนะครับ everything is out of control ก็คือทุกอย่างควบคุมไม่ได้แล้ว กับ everything is under control ก็คืออยู่ภายใต้การควบคุมนั่นเองครับหมายเลขเก้านะครับ โอ้ อันนี้ใช้บ่อยนะครับ สมมติว่าบางครั้งนะครับ เรา present อะไรหรือเรากำลังประชุมอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ แล้วมีการหยุดชะงักเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง หรือไปสื่อสารอะไรอย่างอื่น เราก็อาจจะพูดต่อได้นะครับ Let's continue from where we left off นะฮะ so continue from where we left off ก็จะแปลว่าเรามาต่อจากจุดที่เราเพิ่งจบเมื่อกี้หรือครั้งก่อนหน้านี้นั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ เราจะมี at the end of the day ถ้าแปลตรงๆก็จะแปลว่าสุดท้ายของวัน หรือ back in the day ก็คือข้างหลังของวัน แต่แน่นอนครับ อันนี้อันแรกเลย at the end of the day ก็แปลว่าอะไรครับ finally หรือ in the end ก็แปลว่าสุดท้ายแล้วนะฮะ แล้วก็ back in the day ก็คืออะไรครับ จะแปลว่า in the past ก็คือในอดีตนั่นเองครับ แน่นอนครับ วันนี้เราก็สอนสำนวนไปเยอะมากเลยนะครับ but at the end of the day แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ลืมอยู่ดีเฮ้แม่ก็อย่าลืมสิจ๊ะ ก็สิบสำนวนนี้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ เพราะเราก็เพิ่งสอนนะครับ นักเรียนของเราเนี่ยนะครับ ที่นั่งกันเต็มเลยนะครับ เก้าอี้เต็มเลยนะครับ แต่คนไม่มีนะฮะเพราะรอมานะครับ แต่ไม่ใช่นะ อันนี้คือพวก onsite แต่ออนไลน์เราก็มีนะฮะ ซึ่งอย่าลืมนะครับกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะครับ ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ทุกวันอังคารและวันพุธนั่นเองเนี่ยนะครับ เวลา สองทุ่มถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เรียนกัน สิบ ครั้งแต่แถมครั้งเรียน สอง ชั่วโมงแต่แถมชั่วโมงราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียนออนไลน์เป็น Facebook Live นะครับ กับ Zoom กลุ่มปิดนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีพวกไฟล์ พี ดี เอฟ ของสิ่งที่เราสอนส่งไปให้คุณเยอะมาก ก็จะมีหลายอย่างมากนะครับ มีทั้งสำนวน มีวลี มีรูปประโยค มี grammar มีศัพท์นะฮะ แล้วก็มีเรื่องราวของการสื่อสาร แล้วก็เราจะให้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนได้มา present เราเราจะมีการประชุมจำลองเหตุการณ์ประชุมจำลองเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจจะต้องใช้ที่ทำงาน แต่ต้องบอกไว้ก่อนครับ เราจะไม่เน้นเจาะลึก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือองค์กรหรืออุตสาหกรรมไหนๆนั่นนะฮะ เราจะให้มันเป็นอะไรที่มันกว้างๆ ไม่เจาะลึกจนเกินไป ถามว่าเพราะอะไรล่ะครับ เพราะนักเรียนก็มาจากหลายอาชีพองค์กรและอุตสาหกรรม และสองครับก็คือผมอยู่ใน อาชีพและองค์กรและอุตสาหกรรมการสอนภาษาอังกฤษ เราไม่ได้สอนภาษาอังกฤษเชิงลึกในเรื่องของอะไรที่มันเจาะลึกเช่น Marketing Logistics นะฮะหรือหรือ Finance อะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นต้องไปเรียนกับอาจารย์ที่เขาสอนตรงนั้นเลยนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะดีเพราะว่ามันจะเป็นภาษาที่คุณจะเอาไปใช้ได้ ไม่ว่าจะอยู่อาชีพหรือองค์กรหรืออุตสาหกรรมใด ๆ ก็ได้นั่นเองครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ แต่ตอนนี้ สวัสดีครับเอ่อเอ่อกลับบ้านกันหมดแล้วโอ้ปิดไฟหมดแล้ว